สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เบลคนเดิมนะคะ ในคลิปของวันนี้ต่อๆไปนะคะ ก็คือว่าวันนี้พี่เบลจะมาทำคลิปเปิดมุกตลกต่างๆของในหนังตะลุงนะคะ คือซึ่งทุกคนถามว่าพี่เบลจะเปิดยังไงก็ใช้โทรศัพท์ของพี่เบลค่ะ ที่สวยงามเหลือเกินสวยงาม โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่เบลเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พี่เบลทำคลิปต่อไปแล้วก็ในการรับชมคลิปในคลิปต่อไปอะเนาะโอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เบลขอเปิดโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่เบลจะเปิดให้ทุกคนดูนะถ้ารอแป๊บนึงนะคะทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วเปิดแป๊บนึงแบต 100% อยู่นะคะ ใน TikTok มีคลิปใหม่5แบบ
ค่อยๆลืมตาขึ้น
คุณไซตามะคะ ครับหิวหรือเปล่าคะ
กินน้ำนี่เหลือขวดเดียว
คุณไซตามะคะฉันเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับคุณไซตามะคะ
อุ้ยแป๊บนึงนะคะทุกคน
กินน้ำอยู่ไหนอยู่ไหน
เยอะและนี่ก็คือวิธีการ
ลองรักตาเก่าแล้ว
เยอะและนี่ก็คือวิธีการเอาชีวิตรอด
โอเคมาแล้วค่ะทุกคน
ลองรักตาเก่า
โอเคค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ จะเปิดแล้วนะคะ1 2 3มา
เยอะและนี่ก็คือวิธีการเอาชีวิตรอดหนึ่ง
อ่ะ
ลองรักตาเก่าแล้วแม่ดอกดีปลีเห็นน้องอยู่เหมือนปีและดีว่าอยู่เหมือนหูปล้องตอบและพุงเหมือนคลื่นควายนี่น้องตายนะแล้วแม่น้องเห็นเธอแล้วสยองพุงพองเหมือนหูเหลือมคลื่นหมูนั่นพุงหรือตุงขี้จะนั้นแหม่มลองรักเธอเก่าแล้วแม่ดอกดี
โอเคค่ะ พอแล้วนะคะ พี่เบลขอเปิดแค่คลิปเดียวก็พอค่ะสำหรับใน TikTok อะเนาะ คือไม่ต้องเอาหลายคลิปก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะมีอะไรบางอย่างมากวนพี่เบลค่ะจะทำให้ทำคลิปไม่จบไม่สิ้นแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะคะต้องทำใหม่หมดเลยทำสม อีกแล้วด้วยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะก็ แค่ทุกคน ก็แค่พี่เบลอยากจะมาให้ทุกคนดูมุกตลก ตอนคำพูดต่างๆของในหนังตะลุงนะคะ ในฉบับในมือถือของพี่เบลสวยงามแล้วก็ในแอป TikTok นะคะซึ่งมันจะมีคลิปใหม่อยู่คลิปใหม่ในแอป TikTok อยู่ประมาณ5คลิปนะคะแต่ว่าอันนี้พี่เบลขอไม่ดูก่อนละกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยว ค่อยดูตอนที่พี่เบลกำลังลง YouTube นะคะแต่ กำลังจะเข้าลง YouTube ในภายเร็วๆนี้ของวันนี้กันนะคะโอเคค่ะก็ สำหรับวันนี้นะคะพี่เบลต้องขอบอกอีกทีนะคะว่า ขอให้ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่เบลเยอะๆนะคะเพื่อจะเป็นกำลังใจ พี่ให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดการทำ ไม่ใช่ดิก็จะได้ไม่พลาด การ รับชมคลิปต่อๆไปของพี่เบลนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นๆหรือคลิปยาวๆหรือว่าจะเป็นไลฟ์สดก็ขอให้ ไม่พลาดกันทุกคนนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่เบลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ ลืมอะไรป่ะเนี่ยโอ้ ช่างมัน ไม่ได้ลืมมั้งเฮ้ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ